เฮ้ย พวกคุณได้เงินกันเนี่ยฮะ
ได้แล้วครับ ครับ
แล้วตอนนี้จะไปไหนกันครับ
ไปกินหมูปิ้งครับ ไปดื่มครับพี่ฟ้าบอกเบียร์แก้วใหญ่
อ่า โอเคโอเค
พี่ฟ้าจะเลี้ยงครับ
ตอนนี้เรากำลังไปร้านหมูย่างนะครับผม ได้เงินกันครบหรือเปล่าฮะ
ครบครับ
มีเกินมีเกินอะไรไหม
มีครับ
ฮะ
เกินก็ไม่บอกแล้ว
เกินก็ไม่บอกโอ้โห อะไรวะ
เงียบไว้นะ
เฮ้ยเพื่อน กินอะไรครับมาถึงร้านอาหารแล้ว
วันนี้มากินหมูย่างครับ
หมูย่างหมูย่าง
ครับผม
ตอนนี้กำลังรอคนอยู่
ก่อนไปลุยงานต่อ
อืม อืม รอห้านาทีก็ห้านาที
มาถึงแล้ว
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรฮะ
เนี่ยพร้อม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เปิดเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยเร็ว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 แม่งมือสั่นมือสั่นเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยมามามา
โอ้
เอ
โอ้
ย
ย
โอ้ย
โอ้อันนั้นก็เกินไปพี่เต๋าว่าปิม
เอ๊ะมองไปก็
นี่ใส่
เออ
ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่เหมือนอะไรไม่รู้นะ
นู่นไงเขาให้ไปตักเอานู่น
ฮะ ชิมครับเพื่อน
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โห
กระเทียมมันเริ่มเทิมเลยสัตว์
นู่นน่ะเครื่องเคียง
โหอันนี้อร่อยนะครับ
ว้าว
ฮัลโหลเครื่องเคียง
เฮ้ย
โอ้มึงใส่สองชิ้นเลยเหรอเพื่อน
มันเล็กนะเพื่อนเอ้ย
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
ช้าง ขา
ที่ทำงานนะเมื่อกี้
หิวนะครับวันนี้
อืมอืม
หัวฉันจะเอาเข้าหรือเปล่า
อืม
นู่นเครื่องเคียงอ่ะ
อืม
อือหือ
เอง
ร่อยจังหู้ทำไม
เนี่ยถ้าบรอกโคลีอะ
เออใช่อร่อย
หิวข้าวไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่แล้วอยู่คนเดียวไงมันต้องลากมากรีดเองอะแล้วยิ่งฝนตกกล่องแอร์เปียกๆอะ
ใช่
โอ้ยอย่าตกก็พอแล้ว
เออ ถ้าฝนตกอะทำงานลำบากเลยถ้าอยู่คนเดียวสองคนอะ
แค่ลากกล่องนี้ก็ไม่หมดแรงแล้ว
ก่อนไหนฝนตก
เรามันยังลากมากรีดได้
ใช่
จะรู้ไง แล้วขยะเยอะด้วย
โอ้แล้วพี่ฝั่งพี่แม่งมีแต่
มาแล้วไปเอาให้
อืมพี่ขวัญเอาไหม
ตอนนี้พี่ฟ้าแกเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเว้ย
เออ สงสัยสงสัยชอบ
ชอบอะไร
ก็เลยช่วยงานเขา
ใช่ อังกินเยอะๆนะอัง ฮะ
เลยตักมันขี้เกียจตักเลย
นี่เนื้อนกกระจอกเทศ
เมื่อกี้แม่งกล้องกูแบบว่ามันไม่ control อ่ะ
พี่เต๋าเนื้อนกกระจอกเทศจาก ไอ อาหรับเอมิเรตส์
อาหรับเอมิเรตส์โอ้โหของดูไบเลยนะ
ใช่
Yes sir อันนี้ใครเป็นคนสั่งครับเนี่ย
นำเข้าอันนี้มันวิ่งมาจากไอ้นี่นั่นน่ะ ยู เอ อี นั่นน่ะมันวิ่งมา
ดูเอง
แล้วมันมาพักที่เกาหลี
เราต้องย่างด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่า อันนี้ต้องกินแบบ
อันนี้เป็นวัวของอาฟาโกป่ะ
ใช่ครับอัพผักหรือว่าผัก
อาพาโกอาพาโกพวกมันเรียกอาผาเหรอ
อืม
พวกมันเรียกอาฝาโกนะเพราะชื่อเขาฝานะเพราะชื่ออาฝา
ใช่
เราแต่ว่าเราเรียกเขาอาฝาโก
สุยยอดบูตึงแล้วนะ
สุดยอดเห็นบูตึงเลยเหรอ
ใช่
ตังค์หรอแบบ
ใช่ครับ
อืม
มันลอยมา
พี่ฟ้าเท่าไหร่
แสนเจ็ดละ
พี่ว่าเท่าไหร่
แสนเก้า
แสนเก้า
แสนเจ็ด แสนเจ็ด
แสนแปด
พี่พี่พูดเท่าไหร่
สองห้า
สองห้า
แสนเก้า
แสนเก้า ไอ้อันนี้แล้วเจ๊
สองหนึ่ง สามแสน
สามแสนเลยเหรอ
ไกลสุดพี่หลงเลยแหละ
สามแสน สอง
ผมว่าสองแสนสอง
สองแสนแปด สองแปดนู่นใกล้สุดแล้วนะเนี่ย ให้ทุกไอ้โอ๊ตมึงจ่าย
เฮียเกินงบว่ะ
ตอบผิด
พี่ฟ้าเท่าไหร่
เอ้ยโอ๊ต
พี่ฟ้าเท่าไหร่เมื่อกี้
จบคลิปไว้แล้วนะครับใครผิดครับ
พี่ฟ้าเท่าไหร่ถามพี่ฟ้าก่อนพี่ฟ้าเท่าไหร่
เอาแสนเก้าคนแรกเลย
แสนเก้า
มึงแสนเจ็ดอ่ะมึงแสนเจ็ดอ่ะ
เอ้ยอ๋อผมแสนเจ็ดเหรอ
อ่า
ก็จ่าย
เอาปิดคลิปไว้หน่อยครับ
เอาผมมากับใครครับเนี่ย อันนี้ผมมากับใครครับ
ปิดคลิป เอาปิดคลิปหน่อยครับ
เอาเป็นคลิปวะลาไปก่อนนะครับโชคดีครับทุกคน
<laughs>